คุณอยากส่งโค้กให้ใคร มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl, you can take all.
จะส่งชื่อแบบจึ้ง
หรือจะชื่อแบบจิ้น
จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
เสื้อขาวเปื้อนง่ายและหมองเร็วใช่ไหม ลองนี่เลย Vanish สูตรสีขาวใช้คู่กับผงซักฟอกทุกครั้ง ด้วยพลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักติดแน่น เปลี่ยนผ้าหมองช่วยให้ขาวขึ้นถึง 5 ระดับ พร้อมสาร Brightener Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
Nestle Pure Life น้ำเปล่าที่ใช่ ต้องไม่ใช่แค่สดชื่น แต่ต้องสะอาดจนรู้สึกได้ถึงคุณภาพ การันตีรสชาติด้วย Superior Taste Award ดื่มรสชาติที่ชอบคุณภาพที่ใช่ ดื่ม Nestle Pure Life
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
วาสลีนกลูต้าไฮยาผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 70 เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวดูฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูต้าไฮยาสูตรใหม่
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอถูกใจปะละอร่อยฟินนะจ๊ะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง 6 ชิ้น